พิธีกรหนุ่มชื่อดังเข้าพิธีแต่งงานจดทะเบียนแฟนสาวแล้ว หลังจากต้องเลื่อนพิธีวิวาห์ออกไปเพราะสถานการณ์โควิด ตั้งแต่มกราคมปีที่แล้ว ในที่สุดเจ้าบ่าวหนุ่มอย่างน็อต อัครณัฐ หรือ น็อต ธีร์ และแฟนสาวนอกวงการอย่างอีฟ อรัชพร ก็จูงมือเข้าพิธีแต่งงานอย่างอบอุ่นชื่นมื่นเมื่อวันที่ สิบ เมษายน ที่ผ่านมานั่นเองค่ะ โดยทั้งคู่ควงกันไปจดทะเบียนสมรสตามฤกษ์เดิมไปเรียบร้อย ซึ่งอย่างไรก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ